เฮ้ย นี่เพิ่งตื่นมาแล้วทำไมต้องปรับมุมมองเป็นแบบนี้ด้วยเนี่ย โอเคแป๊บนึงคุณผู้ชมเดี๋ยวปรับมุมมองโอเคนี่แหละมุมมองแล้วทำไมแบบนี้ต้องปรับให้เดินช้าด้วยเนี่ย อะไรฟะ นี่มันห้องอะไรเนี่ย สตาร์ทให้กดตรงนี้เหรอ โอ้ยแหละชิบหายเลยนี่คืออะไร ตะไบเทียนไข โอ้ย เดี๋ยว นึกว่าจะบอกแต่ว่ามันคือ The Back Room ห้องในตำนาน อะไรฟะ เออหนาว มันก็แค่เปลี่ยน texture นิดหน่อยเอง มาดูกันว่าเกมผีนี้จะน่ากลัวหรือเปล่า ไอเวรแล้วทำไมต้องปรับให้เดินช้าด้วยเนี่ย ให้เดินไปทางนี้ ตกลงจะต้องเดินไปทางไหนเนี่ย โอเคน่าจะเริ่มเกมแล้วแหละ ซึ่งเราไม่รู้ว่าอันนี้คือ The Back Room อะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่า ห้องแดง ห้องหาตะไคร้ใบมะกรูดใบมะนาวเลยฟ้าเดีย แล้วทำไมเราต้องทำเกมผีให้มันกลายเป็นเกมตลกด้วยเนี่ย ชิบหาย แมม Entity คือตัวอะไรฟะ อะซื้อ ไม่มีอะไร บางคนน่าจะไม่ โอ๊ยนี่แน่นี่แน่อีกไอคือ อะไรอ่ะ ดูเหมือนจะน่ากลัว อ้าวยืนให้เราตีฟรีทำไมอ่ะ เราได้ไม่เข้าใจเลยจริงๆเฮ้ยนี่นายเป็นมิตรหรือศัตรูเนี่ย แล้วทำไมเราไม่นายไม่ตีเราให้ตาย อ๋อก็เอาเหงาอ่ะ แล้วทำไมนายไม่ตายสักที ก็ไม่รู้เหมือนกัน ฉันนะฉันนะไม่มีวันตายหรอกนะ แกเป็นผู้สร้างบททรยศ นี่แน่ นี่แน่ มาต่อยมวยกัน นายแพ้ฉันแน่นอน เพราะฉันนะต่อยมวยเก่ง ฉันเคยซัดหน้าคนจนตายแล้วนะ ผมก็มาดีครับ ใครคิดว่ากลัวล่ะ อะไรเนี่ย เออ กลับเข้าไปในนั้นไป แอะ ตาย ดูทำให้มันเป็นเกมตลกซะได้เนี่ย แล้วก็รอแมปแมปโหลด เริ่มเล่นกันเถอะ มาสำรวจที่อื่นดีกว่าโตโต้โคกาศพอ๋อศพคน คนบ้าอะไรเจอศพคนแล้วไม่ร้องกรี๊ดอีตายคือคือคิโมจิช่างมันเถอะ จะต้องถูถ่ายกับกำแพงเพื่อจะหาวิธีโนคลิป โอเค มาดูกันว่าเราจะเจอ entity หรือเปล่า เมื่อกี้ก็เพิ่งเจอไปเมื่อกี้ช่างมันเถอะ เออ นี่คือ map ที่ผมเพิ่งโหลดมา เป็น map ที่เป็น The Back Room ซึ่งใครอยากรู้ว่า The Back Room คืออะไร The Back Room เดี๋ยวผมจะบอกให้คร่าวๆคือ <coughs> ที่ที่ไม่มีวันที่สิ้นสุด โอ้ อะไรฟ้าทำไมกำแพงแถวนี้มันทะลุได้อะฉันนั้นไม่เข้าใจ ทุบเบาะได้ไหม เออ เฮ้ย ลึกลับว่ะ แต่ก็ไม่เป็นไร ทำไมรู้สึกว่าทำไมตูวิรู้สึกเกลือวะช่างมันเถอะ เฮ้ย มีทางให้เข้าหรือเปล่า ดูเหมือนจะไม่มี อันนี้คือทางอะไรอ่ะ มันแปลกๆอ่ะ โอเค ง่ายๆ ได้เวลาสู่ช่วงเวลาชำแหละแมปเอ้า ปรับ game mode creative ไม่ได้เหรอ เนี่ย ครีเอทีฟ เอาปั๊บไม่ได้ด้วย เดี๋ยวคนผูกคอตาย เขาบอกว่าที่นี่มันน่าเบื่อมากเลย อาจจะมีคนผูกคอตายก็ได้ก็ไม่แปลกนะ เขาบอกว่าที่นี่มันน่าเบื่อมาก เขาบอกว่าที่นี่แบบอาหารมันน้อยมากเลย โหกระจาเข้าสู่เทศกาลซัมแหละแมปซะหน่อย เสียดายอ่ะ ทุบเบาะไม่ได้ เอาไว้ว่าเดินสำรวจสำรวจไปแล้วกัน แล้วทำไมโทรศัพท์แล้วกะอย่างนี้เนี่ย ในแบบเดอะแบ็ครูอันนี้คืออะไร ตะไบเทียนไข บล็อกอะไรฟะ ดูเหมือนแบบนี้จะมีแค่นี้เดินวนไปเดินมาเจอ entity ตุ้ม jump scare ใส่ แบบนี้ก็ เฮ้ย ไม่ค่อยจะมีอะไรใช้เท่าไหร่ ที่หลังมาสำรวจกับเพื่อนบ้างดีกว่า โอเค ช่วงนี้ก็อาจจะกระตุก แล้วไฟกระพริบหายสิแตกเหรอเนี่ย เจ้าของเดอะแบ็ครูมอย่าลืมจ่ายค่าไฟเยอะๆด้วยล่ะ เออ เข้ามา jump scare เร็ว เร็วๆ เข้ามา jump scare เฮ้ย มันดูเหมือนแบบนี้จะไม่มีอะไร ไปสู่ map ต่อไปดีกว่า ออกไป เย่ ได้เวลา delete world แล้ว map โคตรน่าเบื่อ โอเค delete world หมดแล้วเย่ ไปตู map ต่อไปได้ โอเค map ต่อไป มันบอกว่าครึ่งหัวใจใช่นะ กด ไม่เห็นจะครึ่งหัวใจอย่างที่บอกเลย กดแล้วก็ไม่เห็นจะ อะไรฟะ ฮะ อ๋อ น่าจะเสื้อผู้สร้าง ตูไม่สนเว้ย แล้วตกลงให้ทำอะไรฟ้า เฮ้ย ตูอยากเล่นแล้ว เร็วๆเข้า อ๋อ ครึ่งหัวใจเข้าใจแล้ว ซึ่งยังไงพิษมันก็จะต้องมีวันหมดใช่ไหมล่ะอ่ะ โอเคก็ได้ครึ่งหัวใจ โอ้แล้วแถบเดินช้าด้วยไอเวน อ๋อคือว่าเดินช้าซะอีก อะเจิบลงน้ำ เหมือนเป็นแบบแนวแก้ปัญหาสบายสบายเราชอบแก้ปัญหาอยู่แล้ว โอเคก็ได้ แบบนี้ไม่มีจุด save หรือไงฟะ แล้วสุดท้ายก็ไม่ครึ่งหัวใจอย่างที่บอกเลย ไอเวียนนี่มันบั๊กของเกมหรือเปล่าเนี่ย ไอบอกว่าครึ่งหัวใจไง โอเค เนี่ย อ้าวไอเวน เรื่องโง่ๆกับแกโดดไม่ได้เนาะ เออครึ่งหัวใจ จะต้องทำให้มันเป็นแบบสมกับครึ่งหัวใจสิอย่าขี้โกงสิไอ้ท็อปโง่ แอะ เป็นการตายที่โง่ที่สุดเลย อะชื่อ จะตั้งชื่อซีรีส์นี่ว่าอะไรดีสามแมปสุดธรรมดา น่าจะดีกว่าเนาะ โอเคคราวนี้น่าจะจะต้องเดินไปตามเกมดีกว่า มันค่อยจะสนุก อะไรฟะ เราจะต้องสร้างขึ้น เราจะสร้างตรงนี้มาเพื่ออะไรเพื่ออะไร ก็ทีเมื่อกี้เผลอขดไปนิดนึง เอออย่าเรียกว่าเผลอเลยดีกว่าเรียกว่าตั้งใจยังได้เลย แอะ ไม่มีจุด save ให้ตูด้วย เฮ้ย โอเคได้เวลาขึ้นไป อึ๊บ ตรงนี้ผ่านได้สบายอยู่แล้ว เออเกือบโตะแฮะ โอเค เกือบตายแล้วเมื่อกี้เนี่ย ง่ายๆดีมก็เคยทำอันนี้แถมเตี้ยแล้วก็ง่ายกว่าด้วย ดีมเคยทำอะแต่อันนั้นมันจะสูงกว่านี้ สูงประมาณหนึ่งร้อยบล็อกแล้วดีมก็กระโดดลงมา มาดิเพื่อมันเป็นภูเขาสูงอะ มันคืออะไร โอ้แสดงว่า save แล้วสินะดีดีดี แต่เราจะไม่ลองนะว่ามันมันใช้ได้จริงหรือเปล่าจุด save อันนี้ให้ทำอะไรให้โดดกระจกงั้นเหรอ เราเทพปากกัวอยู่แล้ว ถึงแม้เราจะถนัดในคอมมากกว่านะ ทำไมตูสายตาเอียงจังวะ ไม่สิ อ๋อจุด save มันอยู่ตรงนี้ ข้องใจแล้วข้องใจแล้วรอเล่นรอเล่น เอ็นไม่ครึ่งหัวใจให้ตัวดีๆด้วยเนาะ สบายสบาย เอ๊ะอ๋อห้ามกระโดด เมื่อกี้มันครึ่งหัวใจ เมื่อกี้มันประมาณแบบหนึ่งหัวใจเองมั้ง ช่างมันเถอะหนึ่งหนึ่งหัวใจหรือว่าครึ่งหัวใจมันก็ไม่แตกต่างกันมากหรอก มันก็เหมือนกับผู้หญิงทั่วโลกที่ไม่รักเราอยู่แล้ว โอ้ให้ง่องไปงั้นเหรอ ไม่เป็นไรนะเรามีประสบการณ์ในการดู YouTube อยู่แล้วนะ เราเป็นเทพนะ คนดูก็อย่าคิดว่าเรากะปากกัว ซึ่ง ผมก็มีประสบการณ์ปากัวบ้างอยู่นะ ถึงแม้มันจะน้อยนิดก็ตาม โอเคเดินไปผ่านช่องแคปมะละกาไป โอเค ไม่รู้ว่าจะพูดเรื่องใดดีใด ใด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  โอ้ช่องแคบมะละกา แอะตายเพราะช่องแคบมะละกา กลับมาเริ่มใหม่เลย นี่แหละกลับมาด่านเดิมนี่แหละข้อเสียของแมปนี้ ตกลงมันจะครึ่งหัวใจหรือไม่ครึ่งหัวใจให้ตัวดีๆฟะ อาชีพ หรือจะต้องให้ครึ่งหัวใจด้วยน้ำตา โอเคผ่านช่องแคบไป ช่องแคบอลากา ซึ่งด่านพวกนี้มันจะชอบเน้นช่องแคบอลากาอยู่แล้ว ถึงแม้ผมจะแอบโกงนิดหนึ่งก็ตาม ในหน้าเราไม่ได้โกงเราก็แค่เล่นเก่งแค่นั้นเอง ก็เลยรู้บั๊กของเกมนี้ ไอเอ็นเลาะตูนี่ว่า แล้วตูจะออกอะไรขออนุญาตทุบบอร์เดอร์ ช้าชิบหายเลย เออ ต่อไปทำยังไงต่อดี โอเคช่องแคบอลากาอีกแล้วเป็นหาอะไรวะ เวลหลังน่าจะขุดตรงนั้นนะ โอเค เกือบตกไปไปแล้วเมื่อกี้ ลาวางั้นเหรอ สบายสบาย มีจุด save ให้เราไหมเนี่ย ไม่มีอีก โอ้ย เกือบตก โอ้ย โอ้ย โอ้ จุด save ในที่สุด โอเค ผ่านไปง่ายๆน่ะ ก็แค่ระวังโง่ๆ โอเค ผ่านไปได้สิวเฉียด โอเค จะต้องเดิน ทำตัวให้เป็นเส้นตรงแค่นั้นเอง ชืบชืบทำตัวให้เป็นเส้นตรง ทำตัวให้เป็นตัวเหี้ยล้อเล่นล้อเล่น เราไม่ใช่ตัวเหี้ยนะ แต่เราเป็นเจ้าชายรูปหล่อ ขี่โม้ คนดูคนน่าจะบอกอย่างนี้ ใช่ใช่เราขี้โม้ ไว้แปะที่เพื่อนเราทักบ่อยแอะ แหวะ ที่หลังสร้างกำแพงล่องหนมาให้ตูด้วยนะคนช่าง โอเค เย่จะถึงจุด save แล้ว เย่ อะไรเนี่ย อ๋อสบาย โอเคสบายมาก อ้าวเกิดด่านนี้ไอเวียนต้องต้องไปเริ่มต้นใหม่เหรอเนี่ย เฮ้ย ติดลาวาอีก กว่าจะถึงจุดเดิมก็ตายไปสัตว์แล้ว โอเค ตั้งใจดีๆเออ เย่ อ่ะ แอะ เฮ้ยไม่น่าตายเลยกลับมาเกิดใหม่ โอเค อ่ะ เออชึบกระโดด แอะ ไม่น่ากระโดดเลย ยี่ อะจึ๊บ อ๋อหรือว่าตายอ่ะ อ๋อเข้าใจแล้ว มันเป็นแบบนี้นี่เอง คือเขาให้เราสมมติว่าเราแบบเข้าประตู Nether มาแล้ว โอ้ shit แมกมา จริงๆมันก็เดินผ่านแบบนี้ก็ได้ไม่ใช่เหรอ เออจะเดินแบบนี้ให้โง่ทำไมอ่ะ โอเค เดินไป เนี่ยแมกมาถ้าคุณกด shift แล้วก็อันนั้นนะมันจะไม่ลวกเท้าคุณจนตายนะ แต่มันจะลวกห่ำคุณจนตายแทนแอะ ไม่น่าพูดมากเลย เฮ้ย เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ไม่ได้ติดเพชรใช่ไหม ใช่ไม่ได้ติดเพชร สบายบู แล้วเมื่อกี้ก็เซฟด้วยไม่ได้ติดพิษคุ้มจริงๆเลย โอ้ไม่ผมถูกไฟ แอะ อุตส่าห์โชคดีไม่ถูกติดพิษ เออรู้ไป แม่มจะต้องกระโดดตรงนี้ด้วยดีกว่า โทใส่ถูกไฟข้อตายแน่นอน นี่แหละบทเรียนของคนที่ชอบทำตัวขี้โกง เหมือนอย่างเราอ่ะ เออติดยายแมงมุม แถมไม่ตายด้วย เย่ แล้วแถมไม่ใช่ครึ่งหัวใจด้วย นั่นมัน command block โซใส่ จี เอ็ม ปิดไม่มิดมั้ง อ่ะ เราจะต้องรีบ จะได้เลือดลดน้อยๆหน่อย ตอนอันนั้น เออ ต่อให้รีบ ก็ต้องตาย โอ้ไม่แอะ โอเคพอดีเลย แต่ตัวรู้สึกว่าถึงความตาย และตายแน่นอนหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เออตาย แล้วมันจะรอดยังไงฟะ เดี๋ยว ใจแมงมุม มีใยแมงมุมไหม ดูเหมือนไม่มีเลยไอวีน ทีหลังพกใยแมงมุมมาเยอะๆบ้างนะ หรือเขาให้กระโดดไปตรงนี้แอะ โกงเกมแม่งเลยไอ เออไอ น่าสงสัยอะไอ ชัดอะซุปเปอร์ชัดอะนะซุปเปอร์น่าสงสัยอะ ผมไม่ได้ปรับ game mode หนึ่งนะอะไรปะ เมื่อกี้ผมไม่ได้ปรับ game mode หนึ่งเล่นนะพวกคุณเมื่อกี้พวกคุณแค่ตาฝาดไปเองอะ เข้าใจไหม <coughs> ไม่ไม่ไม่ เมื่อกี้พวกคุณก็แค่ตาฝาดไปเองอะเมื่อกี้ผมไม่ได้ปรับ game mode หนึ่งเล่นนะ อะไรฟะ แอะ โอ้ยนี่คือบทเรียนของคนที่โกงใช่ไหมเนี่ย ฟิลตูไม่สนแล้วเว้ย ยา อ๋อตรงนี้เหมือนจะเป็นด่านเขาวงกต ตูไม่สนยา คดกวดส้นอันนั้น เมื่อคนสร้างเกมเมื่อมาเห็นคลิปนี้ ไอเบนคิดกุ้งชิบหายเลย ใช่เราขี้โกงเราจะเล่นกะเล่นใน part เดียว เย่กะเล่นใน part เดียว อะซื้อ อ่าชนะแล้ว อ้าว ยังเหรอ โปตูไม่สดอ่า เกือบแตะหนึ่งสวยพี่สวยไปสักแล้ว เฮ้ย แบบนี้คนสร้างถือว่าขยันมากเลยนะ เนี่ย แม่มาตั้งยาว ปรับเกมหมด อันนั้นก่อน
นอนได้แล้วเด้อ
โอเคจะต้องขอกล่าวจบคลิปแต่เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กับกด subscribe เพื่อเตือนให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยบ๊ายบาย โอเคยูทูบเบอร์ยูอาบายบายบาย โอเคโอเครู้แล้วรู้แล้ว บ๊ายบาย